สวัสดีครับ กดเสียงสวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้ พิกัดกสิมาถ่ายอยู่บ้านท่าโพธิ์ศรีตำบลท่าโพธิ์ศรีอำเภอเดช เป็นเกษตรผสมผสาน ที่แปลง แปลงนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จหลายเติบของของไอ้เขียวนะครับเขียวบุญมาเศรษฐศาสตร์สิงห์ครับแล้วจะพาเพิ่นไป คือ จะพาพาไปเบิ่งเจ้าของเพิ่น หวัดดีไอ้เขียวเนี่ย
สวัสดีครับ
เนี่ยมื้อนี้ สิพามา เบิ่งเกษตรผสมผสาน เฮ็ดได้ลงโตขนาดเลย ตัวนี้บ่สิว่าสมใหม่นี่
นี่แล้วบ่สมกบเมื่อคืนนี่เห็นบ่
กำลังสมบ่ บ่ ใส่
เมืองไข่มันที่เต็มเลย
ไข่บ่นี่
มื้อเช้าก็ออกเลยนี่
อุ้ยอันนี้เห็นนี่บ่ไข่
แม่นมีแต่ไข่เบิดแล้วนี่
อ่า
กองจุนพูนอยู่นี่
อู้เอาเอาลงจักแม่นี่
สามสิบแม่
อืม สามสิบแม่
ถ้าเที่ยวเห็นลอยๆก็น่ายามฝนนั่นไข่มันบ่ไข่มันบ่สมบูรณ์มันมันลอย
อืมอืม
นี่ไข่สมบูรณ์คือจมเนี่ยนี่
โอ้ไข่สมบูรณ์คือจมเนี่ยนี่
เออมื้อเช้าก็เป็นโตนี่
อืม อ่า แสดงว่า โอ้ตัวนี้เป็นสปริงเกอร์นี่ให้น้ำบ่
สปริงเกอร์ อืม
โอ้เฮ็ดเฮ็ดแบบรูปใหม่เลย
อืม
โอ้
มันสิฝนตกทั่วเลยจ้ากากาก็มันไข่ดี
เออ อันหลอกกบ
อืม
อืม หลอกกบ ปาดตัวนี้มืออื่นก็เป็นโตบ่
เป็นโตยามเช้า
ปาด มันมันยอดจองมันมันสีได้ปะโถบ่
ก็มีแน่อยู่
<laughs> โอ้แสดงว่า มารอบนี้กล้วยผ่านแห่งเนาะกล้วยงามแห่ง ปาด มองมองนี้มันเป็นจังไหนแต่ก่อนนี่พื้นที่มองนี้
หม้องนี้แต่ก่อนเฮ็ดสวน
เฮ็ดสวน
ถมที่เฮ็ดสวนปลูกบักพริกอย่างเดียว
อ่าแต่แต่ก่อนนี่เป็นเป็นที่นาเลยเนาะ
เป็นเออเป็นที่นามันก็ถมที่ขึ้น
อืม
ถมที่ขึ้นมาเฮ็ดสวน
อ่า
หลังจากเฮ็ดสวนอยู่หลายปีเติบก็เลยมาเปลี่ยนแปลง เฮ็ดเกษตรผสมผสานบาดนี้
เออ จากที่มาเฮ็ดสวนนะกับกับเลี้ยงกบมันเป็นจังไดรายได้
กะตัวนี้ค่อนข้างว่าสิไข่คู่กันแน่กับหนึ่งเฮาบ่ได้อยู่กับสารเคมีบาด
แม่น
แต่คือแต่กี้เฮ็ดแต่สวนอย่างเดียวหลายมันก็อยู่กับสารเคมี
อืมอืม โอ้ย
นี่บัดมาเลี้ยงกบเลี้ยงกุ้งหอยปูปลา
อยู่นี่มีครบเลย
มีครบ
อ่า
กุ้ง กำลังมื้อเช้า
พุ่นเจ้าของเจ้าของแม่บ้านเพิ่นหวัดดีนะครับหวัดดีครับ
เออว่าดีแล้วพุ่น
<laughs> หวัดดีซ่อง
เออเพิ่นคิดช่องใหม่
เออ อืมเกษตรทฤษฎีใหม่เด้อมื้อนี้มาเห็น มาเบิ่งบอยกบเขียวเลยเด้อนี่ ผู้ใดสิโทรมาหาไอ้เขียวปรึกษาไอ้เขียวก็จังโทรมาได้ทางช่อง ใช้ใช้ใช้อันแม่มันบัด
พูดแม่มันอยู่พุ่นไปแย่งมือแม่มัน
ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่ เอ้ย โอ้ยเสียงมันหอน ม่อนม่อนนี่เป็นหยังนี่ม่อนนี่บ่อหยัง
ตัวนี้เป็นบ่อกุ้งฝอยกับหอยขม
โอ้
นี่ตัวนี้กำลังสิสูบปลาออกบ้านสิเลี้ยงแต่กุ้งฝอยกับหอยขม กุ้งฝอยเบิ่งยามมื้อเช้านี่เป็นแพเลยนี่
บ่โอ้ย
นี่ มันจะขึ้นยามมื้อเช้า
มันโลละสองร้อยกันบ่
นี่คือขายให้พันสี่ร้อยห้าสิบ
ปลากุ้งฝอยนี่บ่
เพราะว่า แมน
โอ้
เพราะบ่ได้ขายผู้บริโภคก็นี่ขายไปเฮ็ดพันธุ์อย่างเดียว
ขายพันโลสี่ร้อย
อืม
นี่มาฟังเสียงกบพี่น้อง เฮ้ย
นี่ทางนี้เป็นเลี้ยงหอยเชอรี่นี่
ตัวนี้เลี้ยงหอย ครับไปทายมันเลย
ไปทายบอกหอยเชอรี่ได้หลาย
หอยเสือหอยเสลีนี่หอยเสลีเพิ่นก็เลี้ยง นี่ครับหอยเสลีเลี้ยงเลี้ยงแบบง่ายๆเลยนี่นี่
ง่ายๆกินแต่เศษผักเศษหญ้า
เออ บ่บ่ต้องมีอาหาร
นี่เมื่อนี่เห็นบ่ปลูกกล้วย
โอ้ยพัฒนาไปคักแห่ง
อยู่ได้ก็หดกล้วยบานก็
นี่ นี่เบิ่งแน่ครับมะเขือ
ปลูกบักเขือล้อมไว้นี่
นี่มะเขือโอ้ย
เบิ่งที่ไหนนี่
เขือคำยาว
ปลูกบักเขือล้อมไว้
มะเขือมะเขือแหล่เนาะ
เออ
โอ้ย
เนื้อดีขนาดไหนเข้าไปอีหยังก็ เขาฝานฝานออกไป
เออ
ชุบแป้งทอดนี่
เออนี่มันที่หน่วยมันครับ เฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ครับมะเขือ
หดกล้วย
โอ้ย
บอกง่ายหดหดต้นกล้วยที่เดียวได้ประโยชน์เครื่องมะเขือบักพริกไปบ้าน
เออบ่ต้อง ให้ที่ว่างเปล่าถิ่มไปเลย
เออ
ประโยชน์เลย
นี่นี่มาเบิ่งนี่คอกนี่นี่คอกแม่พันธุ์นี่
อืม
นี่แม่พันธุ์กบ
นี่นี่ นี่มาเบิ่งแม่พันธุ์กบ เฮ้ยไข่แน่นอนนี่
นี่บ่อนี่สมมาขึ้นนี่
โอ้
เอาออกไปสมมาขึ้น
ตัวตัวตัวนี้ตัวแม่หรือตัวเถิกนี่
ตัวแม่พุ่นตัวเธอคือฟังพุ่น
โอ้ โอ้สมแล้วก็ออกมามันก็สิอยู่ใต้ตมเลยเนาะเอ้ย
แมน
ปีนี้ผู้ใดสมก่อนเนี่ยป๊าดยิงมาเบิ่งพี่ลูก
พุ่น
โอ้ยนี่เบิ่งพี่น้องกบแม่พันธุ์มัน
นี่แม่พันธุ์นี่
เอ้ย
ผสมแล้วมาขึ้นอีกประมาณยี่สิบมื้อผสมได้อีก
เออ อืม
เอาเว้นระยะเพื่อให้ไข่มันแก่ขึ้นมาอีกเขาจะผสมอีก
อืม โอ้ยโอ้ตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดแบบใหม่เลยตัวนี้
เฮ็ดแบบใหม่
อืม
บ่ก็เฮ็ดแบบใหม่มันทำความสะอาดง่าย
อืม ย่ำนั่นก็ให้น้ำด้วยหันดึงออกเลย
อืม ยามหัวล้างบ่เขาก็เปิดก๊อกก็เลยนะนี่
โอ้ย่ำให้อาหาร
ยามมันใส่อาหารสูบน้ำใส่
เออ
พอดีกินอาหารเบิดปั๊บเขาถอดก๊อก
เออ
ทำความสะอาด
เออง่าย
มันง่ายป่ะ
โอ้ เฮ็ดเป็นโค้งเลยนี่ เฮ็ดฟาร์มกบ บุญมาเสียสถาสิงห์เลยเนาะ
แม่น
บรรทัดโพสีครับฟาร์มใหญ่นี่ เขตนี้มันเป็นฟาร์มนี่ละใหญ่สุดเลย ฟาร์มกบเดี๋ยวนี้บ่มีแต่กบครับมีบักหอยมีกุ้งหอยปูปลา มีสวนกล้วย
เดี๋ยว
มีบักซีดา
เดี๋ยวโค้งไปเบิ่งนึงพุ่นบาดไปเบิ่งบักหอยบาด
อ่า อืม
นี่เมื่อนี่เป็นบ่อกบ
อืมบ่อกบ
ท่านี่ก็เป็นบ่อปลา
โอ้มาเท่านี้ครบเลย
นี่ครบวงจร
ครบวงจร เป็น สถานที่ดูงานได้ท่องเที่ยวได้ ท่องเที่ยว เชิงเกษตร พาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ เขาแต่ปลาทุเรียนหลายมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งเลี้ยงกบ ตัวนี้หอมทอง
หอมทอง
อืม
นี่ตัวนี้กล้วยหอมทอง
นี่หอมทอง ตัวนี้ออก
อืม
พ่อ นี่นี่ที่จริงตัวนี้ออกเลย ให้ให้ให้เกสรมันงามหน่วยมันงาม
โอ้โอ้เป็นเห็นงาม
หน่วยมันออกบ่บ่ให้มันแห้งถ้ามันแห้งข้างเทียมันสิเป็นผิว ผิวมันเพราะว่าเกสรมันสมแล้ว
อืม
หอมฟางเขาเจ้าเฮ็ดดีๆนี่เขาเจ้าออกเบิดฮอบาดอุ้ยหน่วยนี่มันงามครับ
โอ้
อืม ออก ออกมันถึงงามบัดหน่วยมันขึ้นไปมันสิบ่ไปซุ่นหน่วยมันเวลามันงอขึ้นไปนะ
อืม
ถ้ามันมันมีตัวนี้มันแห้งปุ๊บบาดนี้ มันสิงอขึ้นไปแล้ว มันสิไปถืองูผิวบ่งาม ออกหน่วยออกมาสิงาม บานข้าววันนี้อยู่นี่บ่มีเลยบ่
พูดอยู่ผลอยู่ข้างเฮือนเหลืออยู่สองต้น
บ่ขยายเลยบ่
มันจะขยายผู้ใดมากก็ขอเอาซื้อเอาบาน
มันอยู่หันมันบ่มีขยายมัน
อยู่หันเหลืออยู่จักหน่อสองสามหน่อ
อยู่หันบ่มีขายโทรมาโอ้ยสิจองเลยโอนเงินมาให้ก็ไว้มันบ่มีว่ะ เนาะบ่มีเลยเด้ บัตรตัวนั้นเพิ่นผัดหวงเนาะ เนาะบ่หลาย
นั่นต้นนั้นขุดหน่อขายแล้วจนโคน
<laughs> โอ้ยบักบวบ
นี่เอาเบิ่งนี่เบิ่งหอยให้บัด
มื้อนี้มีผู้ซอยมาถือกล่องให้เดียนอนแฮะ นี่แหละ โอ้ตัวนี้หอย
นี่เอาเบิ่งหอยมีแต่หน่อบักใหญ่
ลงไปไกลแล้วมันตกกล่องตกน้ำ
เออ
อุ้ย อุ้ย นี่บอกที่ว่าอันตอนนี้เลี้ยงเลี้ยงไปขายพอพันธุ์บ่นี่บ่
แมน
โลเท่าไหร่ขายพอพันธุ์
นี่นี่นี่ถ้าคัดถ้าคัดรุ่นนี่ขายนี่ร้อยห้าสิบนี่
นะ โลโลร้อยยี่สิบบ่มีขาย
เออถ้าขายรวมมันร้อยยี่สิบ
ป๊า ด เอ้ย
นี่บาทมันมันลูกมันมันสิอยู่มันอยู่ตรงสี่บาท
จากจากที่เฮ็ดสวนกลับมาเฮ็ดตัวนี้
นี่เฮ้ย
ยอดต่างกันหลายเลยเนาะ
เบิ่งลูกมันที่นั่น
เบิด
นี่มันสิอยู่เป็นเต็ม อืม
โอ้ยบ่ ร้อยโลร้อยยี่สิบบ่มีขายนี่ครับบ่หอยเอ้ย
อืม
อืม เออ อืมโอ้ย เอ้ย บ่ บัดเวลาเขาขายเขาขายเขาจับ
กะละมังร้อยเก็บตัวใหญ่มันขาย
เก็บหน่วยใหญ่มันบ่น้อยก็ไว้
อืม น้อยๆเข้าไว้
เอ้ย ตอนนี้ครบวงจรเลยนี่ยังขาดยังบัดยังขาดกระปูบ่
กระปูอยู่พุ่น
<laughs> กระปูก็มีบ่
ปูก็มีแล้ว
โอ้ย แม่น นี่มันเฮ็ดครบเลยครับบักบวบ
พุ่นทั้งลุมก็เป็นหน้าปังบานนี่
ทั้งลุงเป็นมาปังครบเลยนี่เอ้ย มารอบนี้ มีครบวัดคุยางบักพร้าวบัก กล้วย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 ไข่มันบ่กล้วยไข่ก็มี โอ้ย โอ้ยมันก็เขียวงาม
กล้วยไข่ที่นอมันโผดแห้ง
เนี่ยแม่น
นออู้
ถ้ามันกล้วยข้าววานิชคือกล้วยไข่นั่น
เออ
รวย กล้วยไข่กล้วยหอมทองมันเป็นหน่อใหม่ โคตรอีหลี โอ้อยู่ผลอยู่ผลบ่ปูอ่ะ
แม่นอยู่ข้างก็ไฟ ปะปะ
โอ้ยบักม่วงกับ แต่มันอยาก เป็นหน่วยคักเนาะ เพียงเอวนี่ดูเต็มเลยบักม่วง
บ่ทันถึงปีเลยบ่ทันถึงขวบไปหนอ
อืม นี่บักบัวพันธุ์หยังนี่
บ่พร้อม
บักหอมนี่บักหน่วยมันครับ โอ้เม็ดกัว อาดบักหอม อุ้ยครบเลยตัวนี้ตัวนี้บ่อหยังนี่
ตัวนี้เป็นบ่อปลา
บ่อปลา อืม โอ้
นี่ว่าจะเอาผ้าน้ำหอมมาลงอีกเดี๋ยวนี้
อืม
เพราะแต่ได้สิบกว่าต้น
เออเห็นถามเนี่ยปีปีที่แล้วนี่ยอดยอดเป็นยังไงขายกบ
ก็ไข่เนี่ยอยู่ได้ประมาณสองแสนกว่าบาทอยู่
ได้ละ ปาดแต่ก่อนเฮ็ดสวนได้หลายปานใด
แต่ก่อนเฮ็ดสวนก็เฮ็ดสวนก็ได้เป็นสองแสนแต่ว่าต้นทุนเป็นแสน
โอ้
ไหนสิค่าคนเก็บค่ายาฉีดค่าปุ๋ย
เออ
แต่เอามาเฮ็ดตัวนี้บาทนี้ เอาค่าอาหารกบอาหารปลาเฮามันก็สิเบิดบ่พอสองสามหมื่นน่ะ
เออโอ้
มันก็ค่าย
ยอดต่างกันแฮง
อืม เฮาก็บ่อยู่สารพิษนำมัน
บาน บานจังน้อยนี่ขาย
ก็เฮาก็ได้กินอยู่กับหนีได้บัดนี้เลี้ยงกบเลี้ยงปลาบัด
แม่น จังน้อยนี่ขายฮอดกล้วยบาดโอ้ย
อืม
อืม กล้วยนี่ กล้วยหอมทองนี่ โอ้กล้วยไข่นี่ ถ้าอยากให้สมบูรณ์เอาไว้สองต้น มันเขาปาดออก
บ่แล้วนี่สิสิเตรียมสิซ้ำนอมันที่อันนี้
ตอนใหม่ บูสิปูบ่ โอ้ซ้ำนอนก็ได้
สิเอานอหน่อยมันไปซ้ำ
อืมแต่ว่าถ้ามีสองต้นสมบูรณ์นะ อุ้ย มารอบนี้เขียวงามแห่งบัดเอ้ย ใช้ปะไปเบิ่งปูบัด
โอ้ยปูนี่บ่เห็นดอกมันมันอยู่ในหู
นะ มาปีหน้าย่างรอดห่มเลยบ่ นี่เดี๋ยวห่ม อุ้ย ยอดเพิ่นก็ทะลุเป้าให้นะครับ เลี้ยงกบเลี้ยง หอยปูปลาหอยบ่มีขายครับ หอยบ่มีขาย บอกเดี๋ยวโทรกลับ งานลูกค้าโทรมาแต่ซาเซิงเศร้า
ตัวไหนคนนึง มาสั่ง
นี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง บ่อปลาเพิ่นครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เพิ่นเฮ็ดแบบอู้ย มีทุกอย่างเลยนะครับอยู่นี่นี่ครับ ตัวนี้ก็บ่อปลากัน
มีครับมี
บ่อปลา เจ้าของเพิ่นไปรับ
ครับผม
โทรศัพท์อยู่มาแต่ซาเซิงเศร้า
ไอ้ที่ผมขายถ้าถ้าเป็นหอยรวมผมขายร้อยยี่สิบถ้าคัดแบบ ตัวไอ้ตัวเป้งๆเลยขายร้อยห้าสิบ
เพิ่นคุย
ไอ้เคอรี่เขาไม่รับไม่รู้จะทำยังไง ได้ได้ถ้าสมมติว่าเราเรามารับเองเราจะเอาเป็นอ่างน้ำเป็นอะไรใส่มาได้ แต่ถ้าถ้าสมมติว่าจะส่งเคอรี่เขาไม่รับ
คุยกับลูกค้าอยู่ลูกค้าสั่งหอย ออเดอร์เขาเพียบ
ได้ได้ได้เอาแบบแฉะๆได้ ใช่ ครับผมอยู่บนอยู่อำเภอเดช
นี่ครับกล้วยไข่ กล้วยไข่มันเห็ดโอ้ย
ไอ้ถ้าสมมติว่ามาอุบลแล้วโทรโทรถามทางมาฟาร์มผมก็ได้
เป็นแนวงามไหมครับ มีกล้วยไข่มีบักแข้งบักข้าวโอ้มันเห็ดโคบแม่งครับ ทั้งลุมกับเป็นหน้าปังครับทั้งลุมเห็นหน้าปังปีนี้เห็นหน้าปังแบบ
ผมอยู่อำเภอเดชออกจากอุบลมา สี่สิบกิโล
โอ้ย เห็นหน้าปังเต็มที่ครับพี่
ครับอำเภอเดชอุดม
โอ้ย หน้าปังครับ
เขาเขาง่ายเขาจังสิว่าขุดขุดขุดไปซ้ำ เขาคือว่าเฮ็ดเสียมเยี่ยนี่
มึงมึงมันขึ้นบ่ ครับ ตอนนี้ไปเบิ้ง
นี่ไงนี่ตัวนี้มันหันเขาขายสองร้อยนี่ นี่ก้อน
ใช่
นี่ขายสองร้อยหกหน่อ
หกนอ
ก้อนเดียว
หมูได้ราคาตัวนั้น
สามหน่อร้อย
ตายแล้ว
แต่ว่าเหลืออยู่สามต้นเขาขุดหอบเลย
เออ
เขาขี้ขาดไปเสาะอะไร
นี่ นี่ปกตินี่ ปกติอยากให้สมบูรณ์บ่ ตัวนี้เอาออก
อืม
บานนี้ใบก็พอดีนี่ บานนี้สมบูรณ์สองต้นบานนี้ให้ตัวนี้มันมันสิออกลูกปุ๊บ มันสิออกปีปุ๊บให้มันมาแท่งกันทั้งข้างสองแท่งไว้
อืม
สมบูรณ์
นี่ตัวนี้บ่ปูหน้าไปซื้อปูเขามาหาพันเงินตัวละห้าสิบบาท
บ่เอามันอยู่ตรงไหนปูบัด
มันอยู่ในหูส่วงนี่
บ่โอ้ อันปูหน้าที่เขาเลี้ยงนั่นบ่
แมน ไอ้พันพันพระเทพบ่
พันพระเทพ
นี่นี่นี่บ่นี่เขาทดลองปูหน้าพื้นบ้านนี่
อืม
เขาจำมาโลกนี่เป็นพันพันโตพนนี่
โอ้ปูหน้าบ่
อืม
มันมันกันโคตรหูอยู่นี่แม่นบ่
มันก็อยู่ในหูตีเห็นบ่
โอ้ โอ้บ่ปูหน้านี่ครับ โอ้มันมันอยู่ในหูมันมันมันมีมีไตนี่บ่
นี่ แมน
บ่ไตไตนี่มีบ่
บ่ว่าลงหู
บ่ลงหูบ่โอ้หูมันหลายตัวนี้ โอ้
นี่บ่นี่ยังมันปูซื้อมานี่
ปาด โอ้มันเห็นหูแบบ
เพราะว่าญาติของเขาหูคือกันเด้
ฮะ
แบบนี้ให้เฮาเฮาเฮาสิมาเลี้ยงแบบ แอบอิงธรรมชาติ
เออเออ
เฮาสิบ่เลี้ยงใส่บ่อคอนกรีตบ่หยังเฮามีนโยบาย
เออ
เฮาเห็นเขา
โอ้มันมันสิลงหูเองมันเลยนี่มันเห็นหูแม่นบ่
แม่นเพราะว่าส่วนเขาบ่ได้ให้อาหาร
เออ
เพราะมันมันกำลังไข่เด้
โอ้
หูละสี่ตัวห้าตัวพุ่นนี่เด้นี่
อืมนี่นี่หูมันเนาะ
อืม
บัดนี้มันสิขึ้นมาแม่นบ่
แม่น
ถ้ามีน้ำแล้ว
แม่น
อืม โอ้ มันก็อยู่แบบธรรมชาติของมันเลยนี่
เอาคือเบิ่งปูนาเขาว่าเลี้ยงปูนาแต่บ่คอนกรีตมันขาหลุด
นี่นี่
อืม
นี่นี่นี่เด้อครับนี่พี่น้องก็จะเคยเห็นอยู่ตัวขวยปูนานี่ครับนี่ปูพันธุ์พระเทพแม่นบ่นี่
แม่น
นี่มันเสียหูของมันอยู่
ซื้อมาแต่สีเมืองใหม่
เออนี่มันเสียหูของมันอยู่เลยนี่ปูพันธุ์พระเทพเฮ็ดหูแบบธรรมชาติเลยครับดินทรายนี่นี่มันเป็นหูของมันเลยนี่โอ้น้ำมันก็ย่ำมันก็สิย่ำน้ำมีน้ำมันจะสิขึ้นมาแม่นบ่นี่
แม่น
เออ
เพราะว่าช่วงนี้เขาบ่ได้เขาบ่อยากให้อาหารมันได้เขาบ่ให้มันขึ้นมา
โอ้
เพราะว่าถ้ามันขึ้นมาเทิงมันต้องให้อาหารตลอด
ไม่ต้องหาตลอด
อืม
เฮาสิถ้าพอเอาย่ำนั่น
แม่น
โอ้ให้กลับว่าขึ้นมามันผสมพันธุ์เนี่ยว่างไข่เลย
แม่น
เอออุ้ยนี่หูมันนี่นี่หูปูนาครับถ้ามันอยู่อยู่ในงานหน้านี่ขุดหูเป็นพุ่นเบิดแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวผู้หลานขาขุดปู
ทางนี้เป็นปลาไผ่ป่ะ
ตัวนี้เป็นปลาไผ่
ไผ่กิมซุ่ง
ไผ่กินซุ่งไผ่นอมน้ำไผ่กินซุ่ง
ซับไปเมื่อวานนี่ไปตลาดมันสุกอยู่มันเหลือบ่ละมันน้อยไงมันซับไปเบิด
มันมันถ้ารุ่นนี้อีกจักมือจังสิได้ซับ
รุ่นนี้ประมาณหามือ
โอ้หามือ
ยางต่ำให้มันได้กิโลหนึ่ง
ต่อต่อนอ
ต่อนอจังขาย
อ๋อไผ่กินซุ่มมันหุ่มดีแห่งเนาะอืมต้นก็ว่าว่าไหวหลายเนาะ
บ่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 เกิน
สามสามสี่ต้น
สูงสุดบ่ให้เกินหกต้น
เออสามสี่ต้นหกต้นไปกินซุ่มเฮ็ดเกษตรผสมผสานโอ้สภาแห้งลมลื่นแห้งมากนี่แต่ก่อนบางนี่เป็นบ่อ
มีแต่สวน
เพาะกบเก่าปัดเป็นสวนเลย
เออนี่ นี่ช่วงเลี้ยงกบปีสองปีเป็นบ่อกบเลยทีนี่
เออบ่อกบ
เพราะว่าช่วงนั้นบ่ได้ขายลูกกบเนาะเฮ็ดกบใหญ่ขาย
อืม เออ
แต่ข้ามาขายลูกกบดีบัดบ่ได้เลี้ยงเลยกบใหญ่บัด
บ่ได้เลี้ยงคนกบใหญ่
เออ
ลูกก็เฮ็ดบ่ทัน
<laughs>
<laughs> เออแสดงว่าเกษตรผสมผสานตัวนี้โอ้เลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงนาบ่ใหญ่บ่ทันเนาะ
เออ
อืมโอ้ลูกค้าโทรมาแต่ไกลสิมันจังได้จังได้หอย
เออ
อืม
บางหันพวกว่าแต่สีเกตก็เทิงซื้อไม้ไผ่เทิงซื้อนอนอไผ่เทิงซื้อนอกล้วย
อืม เออม่อนม่อนนี่ได้ได้ตอนไปขายบ่
ตอนนั้นเห็นไหม
บ่โอ้
เขาขายห้าสิบบาท
อืมเพราะว่าเพิ่นนี่ตอนมันมันก็สิตอนกิ่งมันเนาะ
เขาไม่ได้ตอนเนี่ย
ซ้ำเลย
ซ้ำเลย
ห่างออกเอง
นี่เอามีดฟันเลยนี่
เออ
นี่
โอ้ปั้นเอาเลย
เอามีดฟันแล้วไปใส่หาแก็บดำซุปเลย
ใช่ใช่ ซึมๆเลย
เดือนเดียว
เออ
แต่ก่อนนี่เขาตอน
เออ
บานนี้ไปเห็นเขาเห็ดเขาบ่ตอนเนี่ย
อันอัน อันที่ตอนเขาเขาเรียนปาดนี่เนาะ
เออ
ยาก
นี่คือนี่เนาะเขาอย่างสีเขาฟันแล้วแต่จึก
เออ
เขาก็ฟันเธอเขาสีปุ๊บ
เออใส่ใส่ถุง
ใส่ถุงน้ำเลย
เออออกหากเลย
ออกหักเลยมั่ว
อืมบ่โดนตัวเงินบ่สิข้าวเดียว ลูกไผ่อันนี้มัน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 เย็นดีเนาะ
อืม
อืม โอ้ ไผ่กินซุ่ม
นี่นี่เขาเขาปีสาม
อืม
ได้ขายตั้งแต่สองปี
เออ
นี่
ไผ่ไผ่นี่แม่นบ่ไผ่บ่พิษบ่หวาน
แมนแมน
เออ ไผ่กินซุ่ม
ม่วนบ่มีน้ำมีหยัง
บ่มีน้ำ โอ้ครบวงจรเลยบัด ทั้งปูปลาหอยกุ้งกบ ครบเลย กุ้งช่วงนี้บ่มีเลยแม่นบ่
มีอยู่แต่บ่ทันขายเพราะว่าเจ้าของจะขยายพันธุ์
โอ้
นี่สามบ่อนี่เขาแถวออกเบิดเลยปลา
อืม
เพราะว่าปลานี่เป็นหยังจังอยากเศร้าเฮ็ดเพราะอยู่ไสมันก็มีฟาร์มปลา
ฟาร์มหอยกับ กุ้งบ่มีบ่มีบ่มี
หอยกับกุ้งมามันอยู่รวมกันได้ บ่มี
บ่มีบ่มี ปลานี่ทั่วไปบืด
คือกุ้งฝอยอย่างนี้กับหอยนี่บ่เอิ้นผู้โทรมา
อืมกุ้งกุ้งฝอยที่แนวโน้มมันราคาแบบ
แม่น
อู้ดีแฮง ราคามันมันมันพุ่งแฮง ไปซื้อตลาดให้เนาะเขาเขาบ่ได้ตักได้เขาหยิบให้
อืม
เออ
ยี่สิบบาทอิ่มเดียวบ่อิ่มซ้ำยี่สิบบาท
บอก เออ บ่บ่อิ่มดอกเขาหยิบให้ สุดท้ายนี่ก็ขอฝากไอ้ให้เขียวบอกอันผู้ใดที่อยากเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนี่ย
ถ้าผู้ใดบ่ทันเคยลองก็ให้มาลองเบิ่งเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่หลุบ
เออ
ที่แน่ๆก็คือได้กิน
เออ
เฮากินอยู่กับหัวกับสวนกับไร่เฮานาเฮานี่
เริ่มจากหน่อย
เออเริ่มจากหน่อยไปหาหลายบาทนี่ที่แรกเฮ็ดได้หน่อยถ้ามันเหลือกินเฮาก็ขายแม่นบ่ล่ะ
แม่น เขาก็ต้องเริ่มต้นจากลาย
นี่แต่บ่เคยลองก็ลองเบิ่งถ้ามีที่มีทาง
อืม อืม
ถ้าผู้ใดบ่มีความรู้เรื่องนี่ก็มาปรึกษาผมได้
เออเบอร์บอกบอกบอกเบอร์โทรนำ
เออถ้าชื่อว่ามาบ่ได้ก็โทรมาถามได้ครับ
เออ
เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หก สี่ ห้า ศูนย์ ห้า ไอ้เขียว
เออโทรมาต้องเอิ้นไอ้เขียวได้จะไปเอิ้นพ่อใหญ่
เออเดี๋ยวพ่อใหญ่บ่เว้าน้ำลายควบเลย
พ่อใหญ่บ่คุยนำโดนเด้คลิปนี้ขอขอจบซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับไอ้เขียวัครับ
<laughs> คร บสวัสดีครับ
เกษตรทฤษฎีใหม่ ครับมื้อนี้มาถ่ายมาเบิ่งภาพพี่น้องมาเบิ่ง
เกษตรทฤษฎีใหม่เพื่อซื่น
แม่นพาพี่น้องมาเบิ่งสวนไอ้เขียวสวนที่ว่าอยู่บรรทาโพธิ์ศรีนี่ถือว่าเป็นสวนที่ว่า ประสบความสำเร็จหลายครับ ยอดเพิ่นได้ปีละ สองสาม แสนครับจากที่เฮ็ดเคยเฮ็ดสวนนาเป็นแปลงนี่เคยเฮ็ดสวนแต่ก่อนเฮ็ดนา
ไปเอาหอยเพิ่นก่อน
เออก็มาเพิ่นก็มาเฮ็ดสวนครับเป็นแปลงที่ว่าประสบความสำเร็จหลาย กล้วยเพิ่นก็ไปเอาอยู่พุ่นล่ะครับ ร้านกล้วยขมส้มวิวล่ะครับมาปลูกกล้วยไข่กล้วย หอมทองข้าววานิชมาปลูกงอกันใหญ่บ่ทันกันครับคลิปนี้ขอจบซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ